ปารีณา เดือดจวกก้อย อรัชพร ตกอับโหนบิ๊กตู่ดัง ฝากนิกกี้ตีฐานทัพ เอ๋ ปารีณา เดือดจวกก้อย อรัชพร ออทิสติก ตกอับ เป็นแค่ตัวตลก โหนบิ๊กตู่ดัง ปมโพสต์ภาพ อัดนายกรัฐมนตรี หลังขอให้ประชาชนกักตัวเองจากกรณีก้อย อรัชพร โภคินภากร โพสต์เฟซบุ๊กสตอรี่เป็นภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรมว.กลาโหม พร้อมข้อความว่า คนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านนะคะ ที่อยู่บ้าน สิบสี่ถึงสิบห้า วันเฉยๆ แล้วมีเงินใช้นะคะ ทั้งนี้สืบเนื่องจากกรณีที่พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า โดยตอนหนึ่งระบุว่าเราก็ไม่อยากล็อกดาวน์ทั้งประเทศ เพราะท่านก็รู้ว่าปัญหามันคืออะไร ดังนั้นท่านล็อกดาวน์ตัวเองให้ได้บ้างไหม มันอยู่ที่ทุกคน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงประเด็นก้อย อรัชพร ระบุว่า แฮชแท็ก อยู่บ้าน สิบห้า วัน ใครๆก็รู้จักใบเฟิร์นกับนิกกี้ ณฉัตร เพราะสองคนน่ารัก แต่เป็นได้แค่คู่จิ้น เพราะคนแรดมักจะชนะคนดี แล้วพอพูดชื่อก้อย ทุกคนจะนึกถึงก้อยรัชวิน ดาราหน้าหวานที่ขยันทำความดีก้อย อรัชพรคือใคร ดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่ จึงได้เล่นเป็นแค่ตัวตลก แอสไซน์ตลกหกฉาก และเธอคือใคร ตกอับหรือไม่ จึงต้องมาโหนพลเอกประยุทธ์ดัง เมื่อหมอแพทย์พยาบาลขอให้ทุกท่านอยู่บ้าน พลเอกประยุทธ์ก็ขอให้ประชาชนที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อสัก สิบห้า วัน Work from home ไม่อยากล็อกดาวน์ก้อย อรัชพร ก็รีบออกมาพูดว่าคนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่าน อยู่บ้าน สิบห้า วันก็มีเงินใช้ เป็นการพูดให้ตัวเองดูแย่ เป็นคำพูดของคนไม่รับผิดชอบต่อสังคม ก้อยคงไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยแค่ไหน แล้วพลเอกประยุทธ์พูดเรื่อง Work from home เข้าใจไหม ส่วนคนมากมายที่จำเป็นต้องออกไปทำงาน เขาก็ไม่ได้แขวะ ฝากนิกกี้รีบตีฐานทัพให้แตกแล้วแยกย้าย ด้วยความหวังดีจากพี่เอ๋ปารีณา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด